สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนี่ก็นะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาหางัวงามๆครับราคาถูกๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับที่เอ่ออยู่ที่หมูกี้ฟาร์มพี่น้องพิกัดก็อยู่ที่อ่าอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปพบไปพ้อกับพี่หมูกี้ได้เลยครับพี่หมูกี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
ครับ พบกันเป็น อี พี ที่สองเนาะ
ครับผมแมนครับแมนกะ
วันนี้ พี่หมูกี้ว่ามีงัวมาแบ่งปันพี่น้องหลายตัวหลายโคม
กะ
งัวทองก็มี
ครับกะกำลังใจครับว่าก็คัดสรรอยู่พอสมควร
การสารโดนเตือพี่น้อง
ในเรื่องของแม่ในเรื่องของตัวงัวแล้วก็ตำหนิแล้วก็ในเรื่องของราคานะครับ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าก็คัดคัดหลายเติบเราไปจังเสียวมานะเอามาแบ่งปันครับเอามา
ครับก็เอาเอาราคาที่ว่าพี่น้องพอใจพุ่นละไปเนาะ
แม่นครับก็บ่ใหญ่ทางช่องอ่านั่นเนาะใหญ่คนติดตามทางช่องหลายเพิ่มขึ้นก็พยายามคัดสรร
คุ้มค่า ครับ ครับผม
ก็ดีบ่ดีก็เดี๋ยวพารับชมครับผม
ครับผมพิกัดตั้งอยู่บ้านไหนครับผม
อ่าบ้านแว้งดงตำบลแว้งดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับการรับประกันก็เหมือนเดิมเนาะรับประกันตำหนิทั่วไปสากล
ครับผม แม่นครับผม
แล้วก็การขนส่งเป็นไงครับส่งฟรีจากโล
อ่าส่งฟรีร้อยโลครับผม
ส่งฟรีร้อยกิโลแต่ส่งได้ทั่วไทย
ครับผมถ้าเกินร้อยโลก็ก็ค่อยว่ากันนะครับในเรื่องของราคาแม่นคือ
ค่อยว่ากัน คุยกันได้ครับ
แม่นคือเกินนั้นก็คุยกันแม่นครับผม
ยืดหยุ่นกันได้ ครับยืดหยุ่นกันได้
ยังไงก็ร้อยเอ่อส่งฟรีร้อยโลครับผม
หลักๆคือร้อยโลบางทีก็เกินร้อยโลก็ส่งฟรีได้
แม่นครับ ก็ได้ครับได้
เอาไปตัวแรกแหกหมาเลยเนาะ
เอาไปตัวแรกก้อนนี้ก่อนครับนี่
เอาตัวใดก่อนดีครับ
เอาแม่ทองครับผม
เอาแม่ท้อง
โบดนะครับ ลุกๆเร็วตัวนี้ อ่าในเรื่องของใบหลอดเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดที่หลังเนาะเพราะว่ามันเพิ่งลงเครื่อง
อ๋อ เอกสารใบหลอดครบทุกตัว
อ่ะครับผมเดี๋ยวแจ้งกันที่หลังเนาะ
ครับแต่ว่าเพื่อกระชับเวลาได้พี่น้อง
<laughs> มันหลายตัวเอาลุกๆเร็ว
มันหลายตัว อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาลุก
อ่ะตัวแรกเป็นแม่อ่าแดงโบดครับพี่น้องนี่สถานะเป็นยังไงครับตัวนี้
ท้องหกเดือนครับผม
ตัวนี้เป็นแม่แดงอ่าโบดแก่ๆเลยพี่น้องโบดจัดๆเลยตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่นครับท้องหกเดือนตัวนี้อยู่ที่ร้อยสี่สิบครับ
สูงที่ร้อยสี่สิบ
ตัวนี้งัวมีตำหนิแล้วครับ
งัวพี่ตำนี้ติมองไหน
นมติงครัวผมแค่นั้นอ่าครับผมคือว่าตำหนิตรงนี้คือต้องแจ้งเนาะ
นมติงโอ้โห ต้องแจ้งต้องแจ้งพี่น้อง
ผู้ผู้รับได้ก็คือรับแต่ว่าผู้รับบ่ได้ก็
แมน ครับผม
เดี๋ยวสิว่าเฮาบ่แจ้งก็สิเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องการส่งไปถึง
ครับ เอาสำหรับผู้ใดที่บ่ได้ตีเรื่องว่านมติง
แม่นนะคือเฮา แม่นคือเฮาบ่หมกเอาคือบอกกันไปเลย
บอกกันไปเลยครับนมติงแต่ว่าท้องหกเดือนกับผู้ใดครับตัวนี้
แม่น เอ่ออ่าผมบ่ทันได้ <laughs> นี่ครับผมขอกระชับเวลาซะหน่อยเดี๋ยวจังจังนั่นกันแม่นแม่น
แต่ว่ามีเอกสารใบหลอดมีทุกตัว ครับ แต่พี่น้องอยากทราบรายละเอียดก็คือตัวนี้ทับหลอดมากนะครับมีใบผสมเทียมมีเอกสารใบหลอดครบถ้วนเป็นลูกตัวที่ไหนครับ
แม่นครับแม่นแม่น ตัวที่สามครับผม
ตัวที่สามท้องหกเดือน
ครับตัวผิวพรรณก็ยังสดใสอยู่
เปิดไว้เจ้าบาทครับตัวนี้
สองหมื่นหกพันบาทครับ
สองหมื่นหกพันบาทนะพี่น้องเอา
ส่งฟรีต่อรองได้คือแต่เช่นเคยครับผม
นี่แหละพี่น้องหอยมุกี้กว่าจะหาได้แต่ละโตต้องหาแบบว่าราคาถูกๆครับพี่น้อง นี่เป็นคลิปที่สอง อี พี ที่สองนะครับสำหรับตัวนี้สูงร้อยสี่สิบปุ่นนะครับพี่น้องนี่
แม่นครับผม
ร้อยสี่สิบแล้วก็ท้องสองกับอ่าพอหลอดแล้วพี่น้องมีเอกสารใบหลอด แต่ว่าขันบอกไปย่านบอกผิดซื้อเอาชัวร์ๆดีกว่าพี่น้องโทรมาสอบถาม
แม่นเพราะว่างัวมันสิมีท้องหกเดือนสี่เดือนไล่ๆกันเบิดเลย
ท้องหกเดือน
แม่นแม่นครับ
สองหมื่นหกพันบาทนะครับ นี่คือราคาวัวทองแก่แหละครับ พี่น้อง <coughs> ล่อกินน่องรุ่นเพศเอาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองนี่ครับส่งฟรีร้อยโลคือเก่าครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้องนี่
แม่นครับแม่นแม่น
อ่าแบบนี้มองเดียวครับพี่น้องนมติงครับพี่น้องแค่นั้นแหละพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลในการให้ลูกนะครับ พี่น้องนี่อ่าตัวต่อไป
อ่ะครับเป็นแม่เก่าเด้อตัวนี้แต่ว่าที่เก็บไว้เพราะว่าหนึ่งอ่านี่คือว่ามาเบิ่งอยู่ตรงท้ายตรงหางเนาะครับเนาะงัวเป็นสัตว์แล้วผมทับอ่าคือทับบ่ทันแต่ว่า
ครับผม ครับผม
ที่แรกว่าจะรอทับ
ครับผม
เดี๋ยวจะค่อยปล่อยบัดนี้ก็เอ้ามันมาแล้วก็เลยเปิดอีกทีนึงเอานี่เด้อครับนะแม่น
เปิดอีกทีหนึ่งเนาะ อ่าเป็นพร้อมพร้อมผสมดิตัวนี้ผสม
งัวเป็นสัตว์แล้ว พร้อมพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วอันนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับ
อ๋อเป็นแม่ลูกเตะ
ลูก
อ๋อเป็นแม่ลูกนะครับพี่น้องเนี่ยกำลังไหลมา
แม่นแม่นแม่นแม่ลูก แม
อ่าเป็น่แม่เท่าครับพี่น้อง
น
แม่เท่าโบดสูงนะครับตัวนี้
ตัวนี้ร้อยห้าสิบครับ
สูงร้อยห้าสิบครับพี่น้องตัวหัว อ่า นี่
นี่ลูกสาวใส่เมาหอยก็เป็นสาวสวยแล้วบัดนี้
ลูกสาวสวยๆครับนี่
สวยแล้วบัดนี้งามแล้วปุยลุย
นี่ นี่แดงๆแม่เท่าครับ ลูกแดง ลูกก็สิประมาณจักเดือนครับตัวนี้
อ่าตัวนี้อายุสามถึงสี่เดือนครับผม
สามถึงสี่เดือนแม่เป็นสัตว์แล้วเนาะ
อ่าเป็นสัตว์แล้วครับเป็นสัตว์แล้ว
เป็นสัตว์รอบผสมเนาะ
แม่นครับผม
อ่า เป็นลูกตัวที่ไหนครับตัวนี้
อ่าเป็นลูกแรกครับงวดลูกแรกครับผมสดๆอยู่เลย
เป็นลูกแรกเลยแม่สดลูกสวย
แต่ไม่เห็นตัวจริงผมว่าบ่พลาดดอก
อ่าพี่น้องนี่สดๆเลย
บ่บ่บ่พลาด
แม่แดงๆบดติดโบดอ่า แม่เท่าโบดครับ ลูกแดงนี่นะครับพี่น้องโคมนี่เปิดไว้มาครับ
คมนี้เนาะครับเนาะเอาไปพิเศษสามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องนี่
แม่นครับผมบ่ผิดหวังแน่นอน
แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่สูงร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องเฟียมใหญ่ๆเลย แม่เป็นสัตว์แล้วพี่น้องเอาไปทับเอานี่
ครับเบิ่งลูกก็ยืนงาม
อ่า พี่น้องสวยๆเลยครับ ลูกตัวนี้
ส่วนหลายจะถามผมได้ว่าลูกตัวใดแต่ผมบ่มีผมก็บอกตรงๆว่าบ่มี
<laughs> ตัวนี้บ่มีใบกับว่าบ่มีใบนะครับ
แม่นเพราะว่าส่งเขาได้เนาะส่งเขาได้ก็คนก็ถามหลายอยู่
ครับพี่น้อง หุ่นห้วยก้านได้ครับพี่น้องนี่หนางามสวยๆเลยครับสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกแรก แม่ทอโบทร้อยห้าสิบอ่า ตัวต่อไป
อ่าเป็นแม่ท้องนะครับนี่
เป็นแม่ท้องเนาะบัดนี้เนาะ
ท้องครับผมท้อง
โอ้เห็นถามคนถามกันมาหลายครับ แม่ท้องอีกตัวหนึ่งเป็นแม่แดง
ครับผม
อ่างไงนะครับ ตัวนี้
โบเต็ม
อ่า แข้งขาใหญ่ท้องกี่เดือนแล้ว
ตัวนี้สี่เดือนกว่าครับผม
ท้องสี่เดือนกว่า ตัวนี้ทับหลอดด้วยกันเนาะ
อ่าทับหลอดครับแต่ก็เดี๋ยวคอยแจ้งรายละเอียดทีหลังซะเนาะแม่นๆเพราะว่าผม
ทับหลอด คอยแจ้งรายละเอียดได้พี่น้องเดี๋ยวโทรสอบถามเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้พี่น้องอีกทีนึง
แม่นครับผม
ตัวนี้ท้องได้จักเดือน
สี่เดือนกว่าครับ
ท้องสี่เดือนเป็นท้องที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มันท้องที่สามครับ
ท้องที่สาม
บ่ตัวแต่ว่าเบิ่งผิวพรรณเราคือยังยังสดอยู่ยังสดยังสาวอยู่แม่นครับ
เบิ่งผิวพรรณ สดๆครับพี่น้อง ถ่ายหนาๆสิแล้วพี่น้อง
ครับบ่ยังบ่เฒ่าครับ
แข้งขาใหญ่ๆสูงประมาณร้อยสี่สิบได้ปะ
สามแปดร้อยสี่สิบครับตัวนี้
ร้อยสามแปดร้อยสี่สิบเนาะ
แม่นครับผมหนาๆ
อ่างใหญ่ๆหนาๆท้องอ่าจักเดือนหรอครับ
สี่เดือนกว่าครับตัวนี้
สี่เดือน ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับเป็นงัวแดงโบดครับพี่น้อง
เป็นลักษณะดูหมู
ท้อง สี่เดือนกว่า
ครับผมเมียน
อ่าลักษณะงัวบุดุกหมูเนาะเพราะว่าถ่ายมันหนาครับพี่น้องงัวนี่
เมียนครับเมียน เมียนครับหนาครับงัว
จอยบ่เป็นนะครับ
บ่เป็น
นี่บ่กินยาสามมือ
ลูกลูกสามก็จริงอยู่ครับแต่ว่าผิวพรรณในเรื่องในเรื่องของต้นโตเนาะยังสดอยู่ยังสดยังนั่นอยู่เมียนครับเมียน
กับ ครับผม นี่ยังยังสดพี่น้องนี่เบิ่งผิวพรรณเอาครับสองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้อง
เมียนครับผม
วัวท้องท้องน่าจะท้องสามเนาะ
เมียนครับผมเมียนครับ
ครับท้องสามพี่น้องเบิ่งผิวพรรณ
สดใสอยู่ครับยังสดใสอยู่
อ่า สองหมื่นเก้านะครับราคานี้ต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีร้อยโลทุกตัวนะครับ
ได้ครับผม
ส่งได้ทั่วไทยตัวต่อไปเลยครับ
แม่ลูกผูครับผม
เข้าสู่โหมดแม่ลูกเนาะ
ครับกสิ
เอาแม่ลูกลูกตัวผู้กำลังกินนมพี่น้องนี่ฮะ
อืม <laughs> ลูกแรกครับผมแม่โบดีโครงสร้างดี
แม่ลูกแรก อ่าแม่แข้งขาสูงไง
อ่าร้อยสี่สิบห้าพุ่นละครับแม่อยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบห้า
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าลูกแรกตัวผู้แม่คือสิบเทิงผสมหรอกเนาะ
ยังครับยังลูกสิว่างเดือนกว่าสองเดือนนี่แหละลูกก็ได้
ลูกมันน้อยๆอยู่ครับพี่น้อง เดือนสองเดือน
แต่ว่าก็สิเอ่อเรื่องมีอย่างมีก็ถือว่าเป็นลูกผสมดีอยู่
ครับ ครับผม ครับผม
เพราะไปเป็นงัวขุนได้แม่นครับแม่นร้อยสี่สิบห้าลูกอ่ะ
ได้สูงยาวดีเนาะ อ่าพี่น้องนี่ ลูกกระแดงแม่กระแดงคมนี่เปิดไปเจ้าบาทครับ
แม่มัน เอาไปจังสี่ซะมินมินเอาไปยี่แปดไป
สองตัวนี้ไงเนี่ยนะ
<laughs> เอาสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพี่น้อง
หมูกี้ยังสี่ละเปิดราคาใกล้ๆกันมันยังจำง่ายคันโดดลายมันจำยาก
โอ้ มี สองหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องแม่สูงร้อยสี่สิบห้าด้วยครับนี่
หนังหนาครับแม่มันหนังหนาตกน้ำเลี้ยงน้อยนึง
ลูกภูครับลูกภูเอาสายขุนสายนั่นเลี้ยงบ่พ่อปีก็ได้ลูกขึ้นแล้วครับสองหมื่นกว่าบาทนี่
ครับ เรื่องเนื้อหนังแม่นี่เบิ่งเอาต่างคอโลดนั่น
อ่ะพี่น้อง นี่หนังหนาดีแม่สูงร้อยสี่สิบห้าเป็นแม่ลูกแรกนะครับแม่สดครับลูกก็ยังอ่ารอๆครับพี่น้องนี่อ่านี่สี่หมื่นเอ้ยบ่แม่นสี่หมื่นสองหมื่น
ผมว่ามัน เอาอีกแล้วปรับแต่ราคาผมปรับแต่ราคาง้อผม
แปดพันบาท สองหมื่นแปดพันบาท สองหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องราคานี้ยังต่อรองได้อีกบ่
อ่ะต่อรองเลยครับส่งฟรีบ่ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้องเอาถึกๆเลยพี่น้องแม่บ่แม่นแม่โตขี้ลายนะครับแม่โตดีโตเก่งคือกันครับพี่น้องนี่สูงร้อยสี่สิบห้าแม่สดๆเลยอ่ะสองหมื่นแปดพันบาทนะครับ
ลูกมันดิลูกเด็ลูกเด็ ลูกมันดิ โอ้นี่ลูกอ่ะมามันนี่ทูต่อไป
เอา คู่ต่อไปแม่ลูกมากำลังมาพอดีเลย
ครับ
แต่ว่าลูกงามพี่น้องหัวโลนพร้อมตัวนี้อ่าแม่ลูกลูกแม่บ่ครับตัวนี้
แม่นครับ
นี่เนาะอ้าวไม่รู้ว่าแม่ซ้ำลูกหรือลูกซ้ำแม่ได้บัดนี้นี่นี่ครับลูกสาวครับสวยๆเลยสถานะแม่เป็นไงบัดนี้นี่แม่ทับไป
แม่ทับแล้วครับแม่ทับแล้วอันนี้สองรุ่นสามแต่ว่าแต่ว่าสองได้สามตัวผู้เจ้าของมันใจว่าได้สามแต่ผู้เจ้าข้องงัวเขาซื้อได้นี่เพิ่นว่าทับติดง่ายงัวแม่นี่
แม่กระทับเนาะ ซื้อสองรุ่นสาม โอ แมนบ่
แม่นครับ
ทับมาโดนไปตัวนี้
ได้เดือนหนึ่ง
ไปเดือนหนึ่งเนาะแต่ว่าโอกาสติดสูงเพิ่นว่าจากประสบการณ์ที่เพิ่นเบิ่งลักษณะลูกก็สิอายุประมาณจักเดือนครับตัวนี้
เอาแม่นครับโอกาสติดสูง อ่าตัวนี้อืม
ประมาณห้าเดือนแล้วกัน
แม่นครับแม่นแม่นห้าเดือน
อ่าประมาณห้าเดือนแต่ว่าแม่ทับเราเดือนหนึ่งแม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่นแม่น แม่นครับ ตัวนี้ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบเจ็ดครับเนี่ย
ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบเจ็ดเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่นครับผม อ่าตัวนี้ตัวที่ตัวที่สองครับเนี่ย
ตัวที่สองเนาะ
สามในท้องแต่ว่าเรื่องเรื่องผิวพรรณกับเบิ่งนมบางอย่างก็ยังสดอยู่แต่เบิ่งนมเขาก็ได้แม่นแม่น
ถ้า ถ้าท้องก็ อืมพอเบิ่งความสดเนาะ การดูอายุวัวดูอ่าว่าได้ลูกตัวเขาดูความสดดูนมดูหลายๆอย่างประกอบกันครับพี่น้อง
ครับแม่นดูเขาดูหยังครับแต่ว่าแต่ว่าในส่วนของอ่าว่าเป็นตาเลี้ยงบ่ผมก็เบิ่งนมบางอย่างเพิ่มเติมเด้ครับ
ดูเขา แมนครับพี่น้องนี่เพิ่นต้องคัดเลือกมาอย่างดีพี่น้องให้เอาไปเลี้ยงได้สบายสบายครับพี่น้องแล้วก็ทีมนั้นคือเชื่องครับ
แม่น แม่น
ซื้อสองรุ่นสามคมนี่เปิดไปยังไงครับ
เอาอีกแล้ว
<laughs>
สองหมื่นเก้าพันบาททีมงานว่า
อ่าทีมงานส่งซิกมาว่า
สองหมื่นเก้าพันบาท
สองหมื่นเก้าพันบาทครับซื้อสองรุ่นสามครับโอกาสติดสูงมากครับพี่น้องในในท้องนี่
แม่นครับ
อ่าผสมมาเดือนกว่าแล้วลูกสาวก็งามเลยครับพี่น้อง
งามครับเนื้อหนังดีครับผม
สองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องถือ
ครับผมแม่น
บ่ถือตัวละหมื่นห้า
<laughs> บ่ถึง
<laughs> พี่น้องเอานี่งัวตัวบักไงครับพี่น้องสูงร้อยสามสิบห้าบวกอ่ะ อ่าแม่ลูกลูกสดๆครับเนี่ยลูกแดงๆดี ลูกสาวสวยๆหนังหนาๆนี่แหละครับสองหมื่นเก้าพันบาทครับราคานี้ต่อรองส่งฟรี
ครับ เม็ดสีสวยครับตัวนี้
ร้อยโล ส่งในทั่วไทยสองหมื่นเก้าสองหมื่นแปดพี่น้องมักเอาหรือที่เอาทั้งสองโคมเลยก็ได้ราคาพิเศษเลย
แม่นครับ
นี่ สองโคมนี่บ่ถึงหกหมื่นครับพี่น้อง
อันนี้สองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้าครับไม่แม่นบ่
อันนี้อันนี้สองหมื่นเก้าหรือสองหมื่นแปด
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า
อันนี้ก็สองหมื่นเก้า
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดแล้วโอ้
สองหมื่นแปด <laughs> หลง พี่หมูกินหลงครับพี่น้อง
โอ้
เอา
มันหลายมันหลาย
หลายครับพี่น้อง
ว่าที่ฮาลังตัวมากินน้องตัวนี้เขาก็เอา
เออหลงแม่หลงลูกกัน
เออเอานั่นท่านนั่นเห็นว่ากินเลยบ่นั่นแซ่ผมบ่นั่นเอาไทยผมบ่เสียผมนั่น
<laughs> เล่นหลงแม่หลงลูกกันครับพี่น้อง
ว่ามันลูกมาเด้นั่นน่ะ ผมก็ลงราคาไปผู้คนมาถามว่าเอานี่บ่ครูมันบ่นั่นมัน
ผม
แม่นบ่เนาะเขาฝ่าวางเงินเลยมาเบิ่งใหม่มันบ่แม่นเลยดอกเบิ่งเอานี่ล่ะคือ
ไปสองหมื่นแปด
คือมุกตลกของคอกผมเนี่ย
สองหมื่นแปดผมก็เอาทันทีเลยเหรอครับแม่ลูกแม่นี่
โอ้แม่เห็นแล้วก็ยืนให้กินโอ้ย
ยืนได้กินเนาะมันมันยืนกัน
แล้วเพิ่นว่าเอาจ่ายเงินได้เท่าเพิ่นว่าหันไปห่วยมันบ่แม่นได้ยายซั่นดอกมีลูกมันซั่นดอก
เอาไปเนาะเอาสองหมื่นเก้ากับสองหมื่นแปดละกันพี่น้องสามกู
ครับผม
สี่ตัวมาถึงหกหมื่น
เนาะ
ก้มต่อไป แม่ลูกกันแน่นอนครับพวกนี้ครับนี่บัดที่นี่
แม่นครับเมียลูกครับเมียลูก
แม่ลูกลูกตัวเมีย อ่าสวยๆเลย
ครับผม
อ่านี่ ลูกตัวแม่หนาๆเลยครับ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้า
อ่านี่สามเจ็ดครับผม
นี่เนาะ
ตัวนี้สามห้าแม่นั่นสามเจ็ดครับสามเจ็ดสามเจ็ดดันร้อยสี่สิบครับผม
อ๋อแม่นี่สามเจ็ดเนาะ อ่าแม่นี่สามเจ็ดแม่นั่นสามสิบห้าอ่าพี่น้อง
อันสี่สิบห้าครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมียลูกตัวที่อะไรครับนี่
อันนี้ผมน่าลูกแรกเด้
เพิ่นว่าลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
อ่าพี่น้องเบิ่งหลายๆอย่างประกอบกัน
แม่นต้องเบิ่งหลายๆอย่างอาจจะไปดูสองดูสามก็ได้แต่เขาก็เบิ่งแล้วว่ามันพอซื้อมันถึงตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับ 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 ครับผม แม่นบ่
แม่นครับ
เอานี่ครับพี่น้องแม่สดลูกสวยครับ นี่
อ่าคลิปที่คลิปแรกที่ลงเด้องัวงัวราคานี่ใส่นี่
ครับ
ลง TikTok ขายเลย
ขายขายเล่นมา
แม่นแม่น
<laughs> พี่น้องใส่นี่ใส่ที่ต้องการหลายครับ
แม่นแต่ว่าแต่ว่าเรื่องเรื่องตัวลูกตัวลูกมันได้เก่งกว่าชุดชุดแรกที่ผมทายเนาะ
แม่สูง ร้อยสามสิบเจ็ดครับพี่น้องนี่แต่ว่าลูกย่างหนาเลยนะครับลูกสาว
แม่นแม่น แม่นแม่นลูกมันสิมันสิงามกว่าชุดแรกที่ผมลง
แม่ แม่ทับไป
แม่ทับไปเด้ทับนี่ก็มาเดือนกว่าแล้วเด้
แม่ แม่ทับไปเดือนกว่าเนาะก้มโตมากขึ้นกัน
แม่นครับ แม่น
ซื้อสองรุ่นสามคือกันตัวนี้เปิดไปยังมาครับ
เอาไปสองหมื่นเก้าไปครับ
สองหมื่นเก้าอีกแล้ว
แม่นเอามันบ่งผมจำได้ง่ายๆนี่แหละ
<laughs> หลัก หลักสอง แม่นเนาะ
มาต่อเอาครับมาต่อเอามาต่อเอา
สองตัว ครบนั่นก็สองหมื่นเก้าครับพี่น้อง
แม่นแม่น
ครบนี่ก็สองหมื่นเก้าแม่ลูกลูกแม่พร้อมเอาแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
แม่นครับ เจ็ดแม่นครับแม่น
นี่ ลูกลูกว่ามันลูกกี่ลายได้ไหมเนาะพี่น้องนี่หนาหนาเด้อ
มันครับแม่นแม่น
นอกตั้งๆนี่ละ
คือคลิปว่างหันเนี่ยราคานี่เนาะเรางัวใส่นี่เนาะขายดียอมรับเลยแม่นแม่นแม่นแต่ว่า
นี่ ครับ ขายดีเนาะเลยจัดให้พี่น้องเลย
ก็เลยเอาตัวนี้เข้ามาเพราะจริงๆลูกมันเก่งกว่าหลายเด้ลูกมันืเป็นแม่นบ่
อ ม ลูกก็สิไปไกลก็แม่
จังจังคลิปว่างหันเนาะมันเดือนกว่าสองเดือนเนาะแต่ลูกมันแม่นลูกมันเก่งกว่าหลาย
ครับ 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 สองหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ส่งฟรีคือเก่า
ครับผม
อ่าพี่น้องนี่ละอ่าตัวละบ่ถึงหมื่นห้าครับพี่น้องแถมต่อรองได้ส่งฟรีพร้อมตัวต่อไป
อ้าวมื้อนี้มาเป็นครูยักษ์เด้อบัดนี้ก็จะสิยักษ์แท้บ่แท้ดอกบุ
มานี่ ผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆเลย
<laughs> เอา
อันนี้สถานะเป็นยังไงครับนี่เฟรมใหญ่ๆ
ท้องหาเดือนครับผม
ท้องห้าเดือน แต่ว่าเอกสารใบหลอดมีเนาะ
ครับผม อ่ามีครับมีมี
มีนะครับแต่ว่าจำซื้อไว้ได้เดี๋ยวผมจะซื้อให้พี่น้องอีกอีกครั้งนะครับท้องห้าเดือนนี่เอกสารใบหลอดมีครบเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม อ่าอันนี้เป็นตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สองแม่นครับ
สูงประมาณร้อย
ตัวนี้สี่สิบเจ็ด
สี่สิบห้า
ฮอด
สิบเจ็ดเนาะสิบห้าบวก
แม่นครับ
อ่าพี่น้องเป็นลูกอ่าเป็นแม่ท้องสองเอกสารใบหลอดครบนะครับห้าเดือน
ผมว่าร้อยสิบเจ็ดร้อยห้าสิบพอตอนนี้ผมวัดมันร้อยห้าสิบนี่
โอ้ตัวตัวนี้ร้อยห้าสิบมาครับ
นี่เด้ ตัวนี้ร้อยห้าสิบอันนั้นเป็นตัวเก่าแบบนี้
อืม
ตัวนั้นมันร้อยสี่สิบนั่น
โอ้ครับผม
อีขาวโบดอ่ะเป็นตัวเก่า
ครับ อันนี้ไหนร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ
อันนี้ แม่นครับสี่เจ็ดร้อยห้าสิบละ
ท้องห้าเดือนบาที่ผู้ใดมักเฟรมใหญ่ๆสิเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่าสามหมื่นสองก็พอแล้วครับ
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
แม่นประกันท้องประกันตำหนิครับ
สามหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องเอาประกันท้องประกันตำหนิให้นะครับพี่น้องนี่วัวท้องประกันท้องครับพี่น้องใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้องบ่แม่นงัวน้อยนะครับพี่น้องตัวนี้สามหมื่นสองพันบาทเอางัวฟิล์มใหญ่ๆนี่แหละครับห้อยหมูกี่ตัวเพิ่นสิได้หามาแต่ละตัวที่คือคัดแล้วคัดอีกนะครับพี่น้องเอาราคาที่พี่น้องแบบว่าเหมาะสมถือซื้อได้อีหลีครับพี่น้อง
แม่น สอง
ตัวนี้ท้องห้าเดือนกับพอผสมเทียมนะครับ
สอง
แต่เดี๋ยวผมจะแจ้งขึ้นหน้าจอให้ว่าผสมกับตัวใดนะครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิบอกผิดสามหมื่นสองพันบาทต่อรองส่งฟรี
แม่นมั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 นหลายตัวครับ
มันหลายตัว
แม่น
ย่านบอกผิดเนาะ
แม่นครับมันมันสิ
ตัวต่อไป <laughs> นอกตั้งหลังตรงตัวนี้ได้ความหนาเข้ามาอีกครับพี่น้อง
ตัวนี้หนังแต่ว่าอ่าสิแจ้งก่อนว่าเป็นเครื่องอมแต่ว่าลูกชายเพิ่นน่ะ
ครับ
แป๊ดเลยแดง
แดง แดงแป๊ดเล่นบ่
แม่นแม่นครับเกือบขึ้นสั้นได้เป็นพอทับพลเกือบขึ้นเหลือน้อยเดียว
อ่าบ่ <laughs> ครับพี่น้องตัวนี้หนาใหญ่ครับพี่น้องหนังหนาหนาสูงร้อยห้าสิบ
แม่น แม่นครับ นอกจับนอก
ท้องจักเดือนแล้วตัวนี้
อ่าตัวนี้สี่เดือนกว่าจะเข้าห้าเดือนครับ
ท้องสี่เดือนจะเข้าห้าเดือน
ครับนี่ล่ะคือเบิ่งใบทับมันมันมันบ่ได้เด้มันสี่ห้าสี่ห้ามันมันอยู่นำกันสิแหม
ครับ ครับผมอ่าย่านย่านลงโตเนาะ
ตัวนี้ แม่นครับแม่นต้องไปเบิ่งมืออีก
อ่าเดี๋ยวชัวร์ๆเดี๋ยวผมโทรถามอีกทีหนึ่ง
แม่นต้องไปเบิ่งมือทับอีกจังซี่ไหมครับ
สูงร้อยห้าสิบน่าจะเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
แม่นครับตัวนี้ ตัวที่สามครับผม
ตัวที่สามเนาะ
สดๆอยู่เลย
อ่าพี่น้องนี่โอ้ห้อยกี้นี่ เอาเพิ่นเว้าซื้อเว้านั่นอีหลีพี่น้องนี่ <laughs> ลูกตัวที่ไหนเพิ่นก็ว่าลูกเท่านั้นครับพี่น้องนะเอา
แม่นครับแม่นแม่นเพราะว่าก็ต้องเบิ่งตัวงัวประกอบเด้
เบิ่งตัวงัวประกอบเนาะ
บางตัวนี่ลูกสามเท่าอีหลีก็ยอมรับอยู่แต่ว่าจังซี่เฮาเห็นเนาะเฮาเห็นตัวแล้วเฮาหนีบ่ก็คือว่างัวมันสด
อืม แม่น เห็นตัวแล้ว น่าจะบ่เกินบ่เกินลูกตัวที่สองที่สาม
ครับงัวมันสดแหมหนึ่งหนึ่งลักษณะเบิ่งแล้วเบิ่งผิวพรรณมันบ่ผิวพรรณแล้วเบิ่งเบิ่งองค์ประกอบมันสดมันแม่นแม่นมันซื่นมันสดมันซื่นเฮาก็
แม่นเอาดูความสดดูผิวหนัง อืม ครับผม
คือว่ามันไปต่อ
ท้องสี่เดือนกว่าตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่
อันนี้ สามหมื่นสามพัน ครับผม
สามหมื่นสาม
<laughs> แม่น่
แม พี่น้องอันนี้สามหมื่นสอง
แม่น
อันนี้สามหมื่นสาม
อันนั้นก็ว่าเป็นโบสซะเนาะอันว่าล่ะอันนี้ว่าเป็นบ่โบสแต่ว่าเรื่องโครงสร้างเรื่องหนังตัวนี้ขาดตัวนี้ขาดเลยแม่นแม่น
เออ อันนี้ ตัวนี้กินขาดเลยครับพี่น้องตัวนี้สีได้นะครับเอา
แม่น
แต่ว่าตัวนี้สีได้
โบส
คนละอย่างโบดครับพี่น้องสามหมื่นสอง
แม่น
สามหมื่นสามผู้ใดมักยังไงกับสามหมื่นสามตัวนี้ครับท้องสี่หาเดือนแล้ว
แม่น คันอยากฮู้ให้เจ้าของช่อง <laughs> การันตีอีกเทื่อนึง
หางลามตกดินเลย หางตกดินเลยครับพี่น้องนี่ สามหมื่นสามต่อได้อีกส่งฟรีด้วย
แม่นครับเมื่อวานก็เหยียบหางเจ้าของรวมตัวเมื่อวานเนี่ย
ตัวต่อไป เอาสายเท่าโบดสายเท่าโบดเนาะ
เอายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อ้าวมาเป็นยัง
พอบ่ยังได้พอยังเสียดายอยู่ว่าถ้าถ้าเฮาดำหลายๆมันเป็นงัวลอยเลี้ยงงัวเฮามันมัน
ก็ต้องพอเจ้าของ ครับผม ครับผม
มันไปได้อยู่จังซี่นะ
ตัวนี้ท้องปะ
ท้องนี่ครับ
ท้องยังเดือนเหรอ
สี่เดือนแล้ว
สี่เดือนลูกตัวที่เท่าไหร่ครับในท้อง
อ่าลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะเอาแม่สดๆแบบนี้ครับสูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบ
สี่สิบบวกครับพี่น้อง
ร้อยสี่สิบครับ
ท้องสี่เดือน ทับหลอดด้วยกัน
อ่าตัวนี้บ่ได้ครับ
ตัวนี้ทับโตเนาะ
แม่นๆคือแจ้งตามจริง
อ่าตัวนี้ทับตัว
แม่นครับผม
อันนี้บดบดครับ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
สองหมื่นหกพอครับ
สองหมื่นหกพันบาท <laughs> เอาพี่น้องราคาเกษตรกร
มื้อนี้รวบรัดจักหน่อย
แข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้
แม่นครับแม่นเกม
แข้งขาใหญ่นะครับแล้วก็สูงร้อยสี่สิบ อ่างัวร้อยนี่พี่น้องราคาเบาๆเลยครับพี่น้องซับได้สองตัวนะครับสองหมื่นหกครับ ราคาต่อรองได้ทุกตัว แถมส่งฟรีนะครับ หนึ่งร้อยกิโลพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้โทรเข้ามาสอบถามได้เลยครับ นี่สวยๆ สองหมื่นหกพันบาทครับท้องสี่ห้าเดือนแล้วนี่ไม่มีตำหนิครับเทาโบ๊ท อ่าตัวต่อไป
เอานี่ก็เป็นแม่ทองอีกแม่นึงนะครับ
ตัวนี้ก็แม่ท้องเนาะ
เป็นราคาที่ย่อมเยาหรอกผมก็อยากให้มาเห็นตัวจริงอะเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ก็ได้แม่นแม่นบางครั้ง
<laughs> ตัวนี้ก็หนาใหญ่นะครับพี่น้องแดงดี
หนังดี
หนังดีครับพี่น้องนี่คัดสีมาให้พี่น้องเลยคัด
หนังดี แม่นแม่นแม่น ขันมักแดงราคาบ่เกินสามแนะนำตัวนี้เลย
ปลาครับผู้ใด
เฝ้าซื้อเลยเฝ้าซื้อ
ผู้ใด มักสีแดงๆเนื้อหนังดีๆหนังหนาๆสิครับ
แม่น
ราคาเพิ่งสาม
แม่น
ท้องกี่เดือน
ตัวนี้ท้องสามเดือนกว่าครับ
ท้องสามเดือน
แดงโบด
อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดมาขึ้นทับกับพอได้พี่น้องเบิ่งเด้อตัวนี้ทับหลอดทับโต
อ่าทับหลอดครับตัวแต่ว่าขออนุญาตครับมันมัน <laughs> ว่าอายุครรภ์มันมันไหลกันหมดเลย
ทับหลอดเนาะ เอ่อมัน จำสับสน ครับพี่น้องแต่ว่าได้อ่างไงนะครับพี่น้องตัวนี้
หนังหนาครับหนังหนาดีหนังหนาดี
แดงดีหนังหนาแข้งขาดี
เม็ดสีนี่เก็บเรียบเลยงัวตัวนี้
เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
อ่าตัวนี้มันเป็นตัวที่สองเด้
น่าจะเป็นตัวที่สองเนาะแต่ว่าหนังหนาแดงนี่พี่น้องหนังเหลี่ยมดีตัวนี้เอา
ครับผิวพรรณดีหนังหนาครับ ตัวนี้ผมว่า
นี่โคนหาง
ท่านใดกำลังมองหาเยอะผมว่า
<laughs> ตรงรีบเลย
กระดาษทั้งหมดอะไรแต่ตัวนี้ราคามัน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 ย่อมเยาไหม
ย่ำเย่าสลับสีดีเนาะ
แมนแมนสำหรับงัวโบดนะ
สูงประมาณร้อย
อ่าสามเจ็ดร้อยสี่เดือนครับ
สามสาม ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะประมาณนี้ครับพี่น้องอ่านี่ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่
แม่นครับแม่นแม่น เอาไปสองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
แม่น
อันนี้คือราคางัวทองรับประกันท้องนะครับพี่น้องนี่ อ่านี่สวยๆเลยพี่น้องราคานี้ต่อรองได้นะครับสองหมื่นเก้า เอาถูกก็งัวหน่อยหลายครับพี่น้องเอาไปพี่น้องก็ได้สองตัวนะครับไปรุ่นเพศเอาไปล่อกินน่องอย่างเดียว
แม่นครับ
มีหน้าที่เลี้ยงอย่างเดียวพี่น้อง
แม่นไอ้ทางผมคัดแล้วบ่ต้องบ่ต้องเบิ่งบ่ต้องเมื่อย <laughs> แม่นครับผม
นี่ สองหมื่นเก้าพันบาทเนาะ อ้าวพี่น้องถือๆทุกตัวมีอีกบ่ครับ
<laughs> อ่า
มีครบหนึ่งเนาะ
อ๋อคมหนึ่งจะเป็นหัวโล้นครับโล้นธรรมชาติ
ครบหนึ่งเป็นหัวโลนเนาะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับพี่น้องนี่แหละราคาเบาๆ
แม่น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 
ตัวยังๆสิเลยพี่น้องสามหมื่นสองพันบาทเนี่ย ตัวนี้สามหมื่นสามแม่ลูกก็บ่ถึงสามหมื่นลูกสวยๆครับ
แม่นครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับนี่แม่ลูกลูกตัวเมีย นี่หนาๆใหญ่แบบนี้นะพี่น้องสองหมื่นเก้า โคมนี่กับแม่ลูกสองหมื่นเก้า
แม่น
แล้วก็แม่ลูกผู้สองหมื่นแปด ตัวนี้สองหมื่นเท่าไหร่ก็
อ่าตัวนี้สองหมื่นเก้าครับหน้าหนานี่แม่นมักแบบใดมาเลือกชมมาเลยครับ
สองหมื่นเก้าครับแม่ทองครับบดๆครับพี่น้อง
หนังหนาดูกหมูโครงสร้างแบบใดนะครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวไปชมอีกคมหนึ่งเนาะครับผม
ครับผม ขอละ
เอาตัวต่อไปเป็นที่เด็ดเลยเป็นแม่ลูกโบดทั้งแม่ทั้งลูก
แม่นครับแม่นแม่น
อันหนึ่งเท่าโบด
แม่นครับ
อันหนึ่งแดงโบดครับพี่น้องลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวเมียเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
อ่าลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะเป็นแม่หัวโลนครับเท่าโบดครับ
แม่นครับ โล้นธรรมชาติ
อ่างใหญ่ๆสิแหละพี่น้องนี่ แล้วก็ลูกสาว
แม่นครับแม่น
ลูกสาวแดงโบดโบดครับนี่
แม่นครับ
โอ้โบดหอดสะดือนะครับพี่น้องนี่
<laughs>
ดูหอดสายดือสายบือขอบหูขอบขาครับพี่น้องเครื่องดำสายดือสายบือดำอ่ะลูกจักเดือนแล้วครับตัวนี้
อ่าสามเดือนกว่าสิครับผม
ลูกสามเดือนกว่าสี่เดือน
ครับผม
แม่แม่ทับไป
อ่ามีอาการเป็นสัดแล้วครับ
มีอาการเป็นสัตว์แล้วพี่น้องเอาไปก็
แม่นรอรอไว้ชัดเจนก็จังสิผสมนะครับแม่น
อ๋อ หรือว่าพี่น้องจะเอาไปทับเองก็ได้
แม่นครับแม่น
เป็นแม่ลูกแรกแม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสามห้าครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบห้า
แม่นครับ
แม่สดลูกสวย อ่าไม่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับบ่มีบ่มี
อ่าพี่น้องนี่เบิ้ง พี่น้องเบิ้ง สูงประมาณร้อยสามสิบห้าแม่ก็ งามๆครับพี่น้องนี่ลูกก็สวยๆครบนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับแม่ลูกสดๆนี่
สามหมื่นหกพันบาทครับนี่สามหมื่นหกพันบาท
เท่าไหร่ก็ สามหมื่นหกพันบาท
แม่นครับผม
แม่งถึงตัวละหมื่นแปดครับพี่น้อง ลูกสวยเด้อครับพี่น้องตัวนี้นี่ แม่ก็สดๆครับเป็นแม่หัวโลนเท่าโบดพร้อม นี่ครับเบิ่งฟังนี่ก่อนบัดนี้ อ่านี่ครับ สามหมื่นหกพันบาทนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียแม่ลูกแรกอ่ะนมสวยๆแล้วครับพี่น้องนี่นมซีไม่มีติ่ง
แม่นน้ำนมดีงัวตัวนี้น้ำนมดี
เออนี่ อายุแค่สี่เดือนเนาะตัวเดือนเนาะ
อ่าตัวนี้สามเดือนครับสองเดือนกว่าสามเดือนครับแม่น
สามเดือน โอ้ถือว่าน้ำนมทรงลูกดีครับ
งัวตัวนี้ยอมรับน้ำนมดีขนาดว่าในเรื่องของอาหารผมอยู่นี่ผมสิแบบธรรมชาติพอสมควรเพราะว่างัวหลายเนาะ
อืม ครับผม
ผมจะบ่มีห้ำหรือว่าหัวอาหารผมจะบ่บ่
อืมหยาอย่างเดียว
ครับหญ้าอย่างเดียวห้ำกับถ้ามีนี่คือห้ำเพื่อแบบประคองซื่อ
อืม ครับผม ครับ
แต่ว่าในส่วนของอ่า
สามหมื่นหกพันบาทพี่น้อง
แม่นครับผม
ผู้ใดอยากได้นะครับมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มเลยราคาแบบเกษตรกรเอาไปเป็นชุดตั้งฟาร์มนะพี่น้องได้เลยพี่น้องนี่ยกชุด
<laughs>
แม่งวดทองตัวละสองหมื่นกว่าแม่ลูกสองหมื่นเก้าครับมีแต่ตัวแม่พร้อม
ครับผม
หรืออยากได้แม่โคกมีใหญ่ตัวนี้ครับแม่ลูกปู่สองหมื่นแปด งวดทองกับสองหลักสองหมื่นกว่าราคาจับต้องได้ทุกตัวครับพี่น้องนี่ คนงบหน่อยนี่ฝ้าวเลยนะพี่น้องโทรก่อนได้ก่อนครับ หรืออยากมาชมตัวจริงก็ชมได้อยู่ที่บ้านใน
แวงดง
แวงดงตำบลแวงดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม
แม่นครับผม
อ่าพี่บุ๊กกี้ฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
ครับก็ ฝาก Facebook นำด้วยครับเด้อหมูกี้ฟาร์มแล้วก็ช่อง
ครับผม
YouTube หมูกี้หอยอินดี้นะครับผมแล้วก็เบอร์โทร
อ๋อครับผมมี YouTube ผมเนาะ
อันนี้ครับก็ก็นี่แหละชีวิตที่แบบว่าจากงานเมืองหลวงล่ะมาสู่
<laughs> นี่นี่ไทยไทยมาไทยวิถีอีสานเท่านี่แหละ
แม่นๆครับแม่นๆจากว่าเป็นเป็นสร้างเป็นหยังนี่แหละ
ครับผม ครับผม
ก็ ก็เซาก็มาเฮ็ดเป็นวิธีแบบนี้แหละมาสู่มาลองเบิ่งก็ก็ม่วนดีนะครับผม
ครับ อืม กระมวลดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
อ่ะเอาผมฝากเบอร์โทรกัน
ครับเบอร์ไดเนาะ
อ่าศูนย์หกสอง
ครับผม
ศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
ครับ
สามหกศูนย์
ครับผม
ศูนย์แปดแปด แปดสองหนึ่งหนึ่งหกแปดแปดครับผม
ครับ ครับผมโทรเข้ามาได้สอบถามได้ครับพี่น้องติดสงสัยหรือว่าขาดตกบกพร่องหม่องไหนหรือว่าบ่ชัดเจนโทรมาสอบถามเอาได้ครับพี่น้องเพราะว่า
แม่นครับผมแม่นครับ ครับผม
มื้อนี้เอกสารใบหลอดก็ก็มีอยู่นะครับแต่ว่าเพื่อกระชับเวลาก็เลยบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง
แม่นครับแม่นแล้วก็หนึ่งอายุครรภ์มัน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 เดือนเดียวกันแต่ว่ามื้อคนละมื้อ
ครับ แม่น
บางตัวต้นเดือนบางตัวท้ายเดือนนะ
แม่นอาจจะบอกผิด
เราบ่นี่ เพิ่นบ่ได้กำกับในเรื่องของสีของอิหยังว่ามาก็เลยแบบ
ครับ ครับ ครับผม
บ่ทันได้เบิ่งก็เลยบ่กล้า
ให้เบิ่งให้เบิ่งชัดๆก่อนพี่น้อง
แม่นแม่นครับผมขออนุญาตเบิ่งชัดๆก่อน
ย่านบอกผิด ครับผม
พองัวทับเดือนเดียวกันก็มี
ครับผม
สีกับสีเดียวกันบ่นี่
สีกับสีเดียวกัน
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องเช็คอีกรอบนึงนะครับผม
นะ เพราะว่าปกติเฮาก็บ่ค่อยได้เบิ่งเอกสารอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับผมว่าต้องหาเดือนเฮาก็ว่าห่างหาเดือน
ครับผมแม่น
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคๆมาด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม